เอาละครับก็กลับสู่ท่านกันด้วยนะจ๊ะเราก็อยู่ในเกม Minecraft นี่อยู่ในเกม Minecraft ไม่ได้เกมเบสบอลหรือสงครามเตียงในเซิร์ฟไทย หลังจากที่เราได้ไปฝึกจากต่างประเทศมาแล้วนะวันนี้เราจะมาทำการ สู้กับคนไทยกันนะเป็นไง หลังจากที่ไป Hypixel แล้วโดนตบยับอ่ะให้เลยแบบ กลับมาที่แบบเซิร์ฟไทยเพื่อจะทำการ ดูดิว่าฝีมือเราพัฒนาขึ้นหรือเปล่านะ เพราะว่าฝีมือเราน่าจะพัฒนาขึ้นแหละ มีใครกันบ้านไหม อย่าบอกว่าไม่มีเลยอ่ะ มาเดี๋ยวเรากันบ้านแทนก็ได้ เดี๋ยวเรากันบ้านแทนก็ได้ โอ้โหถ้าจะไม่มีสถานการณ์นี้เดี๋ยวเรากันบ้านแทนก็ได้นะเพื่อนนะ ถ้าพวกนายไม่กันเอ้ยเช็ดขี้มีเพื่อนกันว่ะ โหเพื่อนดี ดีสุดยอดไปเลย ดีต่อใจ ขาด เช็ดเคมีเพื่อนดีมันก็อย่างนี้แหละ เป็นไง มีเพื่อนดีมันก็อย่างนี้แหละเนาะ เพื่อนโคตรดีอ่ะ มาเดี๋ยวเราจะทำการ ต่อไปตรงกลางแล้วกันนะ เอาเผื่อทิ้งบล็อกเอามา คือแบบเราชอบแบบกดทิ้งบล็อกอะไม่รู้เป็นเพราะอะไรน่ะ ทิ้งตลอด เอา คือแบบทำไมผมไม่ยอมกดชิปอะ แบบปล่อยเลยอะแบบปล่อยเลยอะ คือแบบไม่ยอมกดชิปอะคือแบบปล่อยเลยอะ ปล่อยเลยนี่ ปะเราจะทำการไปตายกันนะจ๊ะท่านผู้ชมนะเราจะทำการไปตายกันเอ้ยโดดถึงว่ะ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โหโดนลุมอ่ะ ให้ตายสี่แม่งเราโดนลุมอ่ะทุกคน เดี๋ยว เวลาไม่มี resource pack แม่งเล่นมันโคตรยากเลย เราจะทำการเดี๋ยว เอ้าเพื่อนมันปาไปไหนวะ จะบอกว่ามัน เอาสีแดงแตกแล้วเหรอ โอ้โห โอ้โหมันเข้าไปไม่ถึงอะให้ตายคือแบบเข้าไปไม่ถึงมันตายก่อนอะไรวะเดี๋ยวปรับสักสามเอ้ย เสียดีแล้ว เสียดีแล้วดีแล้วเสียมันดีแล้ว ไอ้สีเขียวมาบุกอะ เพื่อนเข้า เอ้ย ตายว่ะเฮ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ยตายบ่อยเกินแปะไป ตายมันโคตรบ่อยเลยอ่ะ มันตายบ่อยจังเนี่ยเราก็ตายโคตรบ่อยคิวได้แค่คนเดียวเองอ่ะตายบ่อยเกินอันนี้ มาดิมา โอ้ยฆ่าได้ว่ะวิสีแดงต่อขึ้นไปข้างบน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บสีแดงต่อขึ้นไปข้างบนนี้ เราก็น่าจะไม่สามารถตามมันได้ นอกจากเราจะมีไอ้อะไรวะไอ้บอลไฟตอนนี้เตียงเราน่าจะอ๋อไม่ใช่ดิ มีคนไปบุก เตียงเราอะ เอาฆ่าได้ไงเอาเฮ้ยงงงงงงอุ้ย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 เกือบตายอุ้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 ยเกือบตายอุ้ยอุ้ยฆ่าได้ไงวะโอ้โหเกือบตายเกือบตายเกือบตายว้าสุดยอดไปเลยเกือบตายนี้เกือบตายเกือบเป็นโรคไตแล้วเมื่อกี้ เกือบตายแล้วอะไรวะอู้แล้วไปได้ไงโอ้ เกือบตายเมื่อกี้ อ๋อเอ้ยใช่เปล่าวะ อ๋อไม่ใช่ตกใจคิดว่าทีมเราแบบอุ้ยแตกได้ไงวะน่ะ ตกใจเลยตกใจเลย แต่ตอนนี้ ทีมเราก็ยังไม่แตกนะจ๊ะท่านผู้ชมมันกันได้อะไรครับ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  โอ้โห โหดเกิน อย่างนี้ต้องใช้สเต็ปเปิดโปรแล้วฮะท่านผู้ชม ปรับสัก6ค่ากันไอ้ตอนนี้มีอะไรเนี่ย เอาไม่ตกอีกโอ้ยทำไมมันไม่ตกวันนี้โอ้ยน้อยอ้าวลืมไปว่าเราเกมโหมด3อยู่ดีกว่า โอ้ มาเหรอมาเหรอมาเหรอมาดิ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 เอ้ยไม่หนีว่าหนีโอ้หนีทำไมวะ ขอให้เรานะมันน่าจะมา พวกมันอะ โอ้โหตายละ เวลาไม่มี resource pack แม่งแบบมันดูเหมือนเราไม่มีกำลังใจได้เลยอ่ะอย่างนี้มันต้องใส่ resource pack แล้วทุกคน โอ้โหเตียงมันเกือบแตก เตียงเกือบแตกอ่ะ แตกว่ะ แตกแล้วตอนนี้ เกือบแตกแล้วเกือบแตกเกือบแตกเกือบแตกแล้วผมต้องไปบุกคืนบุกคืนบุกคืนละปึ๊บไอ้ดันแล้วไป ตอนนี้คือเอ้าแตกแล้วเหรอ โอ้เสียวนี่แหละแตก โอ้เกมแม่งบั๊ก โอ้ โอ้โห ตาย ให้ตายสิ ตายไปแล้วรอบหนึ่งอ่ะสีแดงแล้วกันนะ สีแดงแล้วกัน resource pack นี้มันใช้ไม่ได้มันต้องใช้ resource pack นี้เว้ยมันต้องใช้ resource pack นี้ทุกคน ต้องใช้ resource pack นี้อันแน่โอ้ดาบโคตรเท่เลยดาบไม้เท่เกิน เราจะทำการปรับสัก6แล้วก็ปรับไปสัก20มาปรับสัก100อ่ะ วันนี้ก็ปรับสัก100เราก็จะทำการแลกบล็อกให้หมดเลย พอมาเราแลกบล็อกหมดแล้วใช่ไหม แล้วก็พยายามต่อ ไปตรงกลาง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆปึ๊บปึ๊บต่อไปครับต่อไปต่อไปต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆปึ๊บเอ๋ต่อเดี๋ยววะ มันต้องอย่างนี้ดิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ มีสีอะไรมาไหม ทิ้งก่อนแล้วกัน เขาไม่มีสีอะไรมาเนาะเอ้ยสีเขียวอ่ะ ตาย เอ้าเตียงข้าแตกแตกได้ยังไงเพราะเจอสีร้อยยังไงโอ้ยเพื่อนเนาะเพื่อน โคตรเหลี่ยมอะ เหลี่ยมเกิน โอ้โห เป็นไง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 เจอสเต็ปโคไปโอ้ตายโอ้โหแม่ง โอ้โห เจอสี่เหลี่ยมอะ โอ้โห แม่งจบไวเกิน คือจบไวเกินไปละสีเหลือง โอ้สีแดงกระโปงเกินไป สีน้ำเงินแหละดีละ สีแดงแม่งแบบ โอ้โห แบบคือเม็ดเกมมันแบบคือเจอแต่สายที่มันแบบ PVP อ่ะเลยแบบอะไรมา เจอแต่สาย PVP เอ้ย PP ดิ รีด ยืดแพ็กนี้ใช้ไม่ได้ผลมันต้องใช้ resource pack นี้เว้ยต้อง resource pack อันนี้ มันต้องใช้ resource pack นี้ ยังไงดูดิ resource pack แบบ เวลาเก็บบล็อกอะเหมือนกับ น้ำอะน้ำไหมแม่ โคตรเหมือนเลย หลบโคตรแปลกปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้ยเราเก็บมันนิดหน่อย เก็บมาเก็บมาเก็บมาสักถึง8ก็พอแล้ว แล้วนี้เอ้ยถึง8ก็พอละ ปึ๊บ ผมจะทำการต่อไปเอาเพชรแล้วกันเนาะ ผมไม่กล้าตอบแบบฟ้าอ่ะ เดี๋ยวกลัวตกอ่ะ อยู่แบบคือผมเสียดายบล็อก ไม่คือผมไม่ได้เสียดายอะไรนะผมเสียดายบล็อก คือผมอะเป็นคนที่แบบโคตรเสียดายบล็อกเลยอะให้ตายสีบ่าเอ้ย ถ้าผมจะต่อนั่นอะ เนี่ยล่วงแล้วน่ะ แค่นี้แบบมันล่วงแล้วอะคือแบบเราต้องแบบวางบล็อกก่อนอะน่ะ วางกันสักตรงนี้แล้วกันเพื่อจะทำให้มันแบบต้องต่อข้ามมาเนาะ เนี่ยหมดละ รู้สึกว่าสีแดงน่าจะมาตีเตียงเราละ เราจะทำการเก็บไป เราจะทำการเก็บเพชรแล้วก็ไปตีกับสี แดงแล้วกันเนาะ เก็บเพชรแล้วก็ไปตีกับสีแดงว่ะ แล้วก็อัพดาบเป็นอันนี้แล้วก็อัพมาสักบล็อกหนึ่งแล้วเราก็จะทำการ เข้าไปตีสีแดงให้แตกเลยแล้วกัน เฮ้ยเพื่อนเราหลอยวะล่ะ ตามมันครับตามมันครับโอ้โหเพื่อนเราก็ตายครับรออะไรล่ะเฮ้ยชิดแค่เพื่อนเราไม่ตายว่ะจริงไหมจริงไหมจริงไหมโอ้โหเพื่อนเราก็ตายเหมือนเดิมอะ อย่าไปฝากความหวังให้เพื่อนเลย ยังไงมันก็ตายเหมือนเดิมอะ อะไรครับอะไรครับอะไรครับ โอ้โห ตายว่ะ ผมตายอะอะไรวะ ไอ้ช่างแม่งอะ แบบนี้อะไรดีแล้วแบบนี้ดีแล้วเอ้ยหรือว่าจะเอาอัพเตียงไว้ดีเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องว่ะไม่ต้องว่ะตอนนี้เตียงสีแดงได้ แตกไปที่เรียบร้อยแล้วว่ะ ตายสีแดงตายแล้วคนหนึ่งเหลืออีกสองว่ะ come on come on come on ตาย อ้าวสีแดงตายมาแล้วเหรอเฮ้ยเกิน ตอนนี้สีแดงตายไปหมดแล้วสิ่งที่เราจับคือตีไวแล้วก็กับดักเพราะว่า เราจะได้แบบ เพราะว่าเวลามีใครมาบุกบ้านเราเราก็จะได้แบบรู้ไงว่าแบบไอ้เช่นนี้มันบุกบ้านเรานี่หว่าเลยทำการแบบล่อแม่งเลย คือมันแค่บอกเราอย่างเดียวว่าเตียงใครจะแตกแต่เขา คือผมเกลียดเกมบั๊กเว้ย มันบั๊กได้แบบโคตรทุเรศอ่ะ คือแบบมันบั๊กแบบ คือ pickaxe ที่ผมแลกมา คือแบบอยู่ดีๆมันก็เก็บเข้ากล่องอ่ะกูสาผมไม่ได้เก็บเข้าไปในกล่องนะ เนี่ยนะ มันบั๊กแบบนี้ตลอดทุกชม คือแบบผมก็ไม่เข้าใจว่าแบบคือแบบมันทำไมมันชอบเก็บอยู่ในกล่องเนี่ยเห็นไหมน่ะนั่นน่ะมันโผล่มาเนี่ย โอ้ อะไรวะ หรือว่าตาบอดสีเองวะเอ้า มีคนบุกเจอละสีเขียว ตอนนี้สีเขียวมันมาจากทางไหนอะ เดี๋ยวตรงกลางเพื่อนเราได้ต่อมาหรือเปล่าไม่ได้ต่อแปลว่าสีเขียวมาจากทางนี้ทางนี้แน่นอนชัวร์ๆเราจะทำการเก็บเพชรไปเรื่อยๆเพื่อจะทำการเอา obsidian แล้วกันเนาะ ข้างบนมีไหมข้างบนมันน่าจะมีหรอกนะท่านผู้ชม ไม่มีเนาะไม่มีเนาะ งั้นเราจะทำการ ไปเก็บอีก2อันไป เพราะว่าเพชรเรามันคือมัน ไม่พอนะ ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะทำการอัพตีไว เป็นเลเวล2เพราะถ้าเราอัพตีไวเป็นเลเวล2 damage เราจะเวลาเราตีมันจะได้แบบ combo ได้โหดขึ้น เฮ้ยตอนนี้เราสามารถอัพเป็นตีไว2ได้แล้วท่านผู้ชม เราจะทำการกลับบ้านเพื่ออัพเป็นตีไว2เอ้ยอ้าวใช้8เหรอ เราจะทำการอัพ บ้านแล้วกันเนาะ อ๋ออัพไม่ได้ละ อัพไม่ได้แล้วขาด2อันเอ้ยได้ละ เอานี่เก็บ สีเขียวคงไม่มาอีกแล้วเนาะ ยากเหลือเกินยากเย็นซะเหลือเกิน มันยากเย็นมากเลยนะ เดี๋ยวทำการเอาไอ้พวกนี้ออกไปก่อนแล้วกันเนาะเพราะเราจะทำการวางแต่อันนี้เลย บล็อกจาก โลกมังกร This is the บังกร วางดีๆวางดีๆเพราะขี้เกียจขุด ปึ๊บปึ๊บ เราก็จะทำการวางไม้ด้วยเพราะว่าถ้าเราวางไม้มันจะเหมือนกับเป็นการบังคับศัตรู ให้ทำการไปซื้อขวานมา คือแบบศัตรูมันต้องโดนบังคับแน่นอน เพราะศัตรูมันต้องโดนบังคับไงว่าแบบคุณต้องซื้อไม้มานะแบบคือคุณต้องซื้อขวานมานะไม่งั้นมึงก็ขุดไม่ได้นะจ๊ะอะไรประมาณอย่างเงี้ย ศัตรูมันต้องแบบโดนบังคับอะศัตรูมันจะโดนบังคับเลย ยังไงศัตรูยังไงคนอื่นมันก็ต้องแบบ ซื้อมาเพราะว่าถ้าไม่ซื้อมาก็ขุดไม่ได้ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะเป็นไงครับสมองฉลาดเลยฉลาดก็ แปลกแล้วเพราะว่าเกมมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เกมมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ปึ๊บ เอ้ย ปึ๊บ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 เอ้ย ตอนนี้ผมว่าเอ้ยเออว่ะเหลือสีเขียวสีเดียวนี่เหรอ ผมว่าผมอัพ damage ดีกว่าเนาะ เพราะว่าทำไมถึงอัพ damage โอ้โห เยอะจังวะเยอะจังวะ โคตรเยอะเลยเฮ้ยแปลว่าเราอัพทั้ง ดาบเฮ้ยเราอัพทั้งสองอย่างได้เลยทุกคนเฮ้ยคุ้มคุ้มเลยคุ้มโคตรคุ้มอ่ะ อัพอันนี้ได้แล้วก็อัพนี้ได้ เนี่ยอัพทั้งแบบดาบ damage แล้วก็ ตีไวอ่ะแป๊บหนึ่งเมื่อกี้อะไรมันขึ้นมาก็ไม่รู้ อ่ะได้ละ เอ้า เฮ้ยทำไมมันโจมตีได้โหดจังวะ เฮ้ยออกไปดิ เออว่ะเพราะว่าผมไปฟาร์ม obsidian ดีกว่าเนาะเพราะถ้าเราไปฟาร์ม obsidian ปุ๊บ ไปฟาร์มแบบคือไปฟาร์ม มรกตดีกว่า แล้วเราลง กลัวเพื่อนตายอ่ะ มันฟาร์มให้ละ เดี๋ยวเราจะทำการเกิดบุกเกิดบุกเกิดบุกเลย เราจะทำการเกิดแล้วบุกมาเลยอ่ะเพราะถ้าเราเกิดแล้วบุกเกิดแล้วบุกมันจะได้แบบรำคาญไง มันจะได้แบบเรื่องมันจะได้น้อยลงใช่แล้วถ้าเรา PVP เก่งอ่ะผมบอกแล้วนะครับเดี๋ยว เราจะเป็นตัวที่แบบโคตรน่ารำคาญอ่ะ แน่ อันนี้เดี๋ยวเราไปเองแล้วกันนะเพื่อนนะ มัน เอ้า เฮ้ยมันมีธนูอ่ะทุกคน เดี๋ยวใช้สมองในการคิดก่อนอ๋อรู้ละ มัน เดี๋ยวเราจะทำการลองให้มันยิงเราอ่ะ เราก็จะปาบอลไฟไปหามันเดี๋ยวแป๊บอ่ะผิดอันนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 ได้ละ เราจะ ตายวะเดี๋ยวทิ้งไป อะไรครับพี่อะไรครับพี่อะไรอะไร เรื่อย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 เนี่อะไรครับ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  เดี๋ยวแป๊บ โอ้โหก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันเลยเนี่ยโอ้โหเกือบ เมื่อกี้คือแค่ไม่ได้ดูเฉยๆละโอ้โห โอ้ ได้ มันเล่นอย่างนี้ไงคือแบบธนูมันโคตรโกงอ่ะโกงจังวะ เราจะทำการ มันแต่เราจะเป็นเป้าแต่เราจะทำการเกิดระบุกเลย ไม่แต่เราจะจ่ายแบบแต่ว่า มันจะเสียนี้เยอะขึ้น เสียที่ค่าธนูเยอะขึ้น เพราะอะไร เพราะว่า ธนูมันจะหมดไปกับเรา ต่อไปดิ โอ้โห เยอะเนาะ ว่าจะตีได้เนี่ย ใช้ Ender Pearl วาร์ปลงไปฆ่ามันเลยแล้วกัน ง่ายดี เราจะทำการ อัพกับดักไปที่บ้านแล้วกันนะ โอ้กว่าจะแตกโคตรโอ้โหตั้ง10เลยเหรอ อัพไปดีวะ4ไป อัพการ drop ให้มันไวขึ้น Ender Pearl อยู่ไหน น่าจะอยู่ตรงนี้นี่ไง Ender Pearl แล้วก็จะทำการทำอันนี้กับอันนี้ด้วย อันนี้ damage ดับ damage 7 enchant แล้วตอนนี้ หรือว่าเพื่อนมันทำผิดอ่ะ ตรงไหน24 24 24 24อ๋อ เอาจุดมา ได้ละ ผมเป็นคนที่แบบยิงธนูไม่เก่งเลยนะเอ้าชนะละ เนาะบอกแล้วอย่าให้พี่แบบเตรียมของมาไม่งั้นแบบพี่จะแบบชนะแบบ easy easy อะ คลิปก็ต้องจบไปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับเราก็ค่อยมาพบในคลิปหน้าจ้าก่อนจะปิดคลิปนี้ไปก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะจ้า เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมยังไงนะฮะ ไปแล้วนะเอ้ยอะไรวะ คิวเหรอ ไปแล้วนะSee you โหมันเรื่องโคตรนานให้ตายดิไอ้บ้าเอ้ย คือแบบ <laughs> ชอบมาก คือแบบโห เอ้ยทำไม skin เราเป็นสตีฟอ่ะ น่าจะบ้าอ่ะมั้ง โอ้กว่าจะชนะ ตัวไอตัวที่มันยิงธนูโคตรโหดเลยอ่ะ คือมันยิงโคตรแม่นอ่ะทุกคนคือแบบมันเป็นแบบมันยิงแม่นมากเลยนี้ไปละ โอ้โหยิง